สวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eFootball 2025 ครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้เราจะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ ล่าสุดกันนะครับผมกับกิจกรรม Smart Assist ครับผมประจำวันศุกร์นะครับผมเดือนตุลาคมนี้นะครับผมเป็นอีเวนต์ Ranking Event นะครับผม Volume 3 นะครับผมก็จะมีการจัดอันดับ rank แล้วก็แจกของรางวัลตาม rank ที่เราไต่ขึ้นไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยแล้วกันนะครับผมเข้าไปที่ Event PVP นะครับผมก็เราจะมาเจอ Smart Assist Volume 3 นะฮะก็กิจกรรมนะครับจะเป็นดังนี้นะครับของรางวัลนะฮะมีการแจก 100 GP ด้วยครับ rank ที่ 1 นะครับผม Select Booster คูณ100นะครับแล้วก็ Skill Booster คูณ 10 นะฮะ rank 2ถึง10 ครับผม Select คูณ 60 Skill คูณ6เนี่ย11ถึง100 นะครับ Select คูณ 40 Skill คูณ 5 ครับผม 101ถึง 1,000 นะครับผม Select คูณ 20 Skill คูณ 4 ครับผม 1,001 ถึง 10,000 นะครับผม Position คูณ 3 แล้วก็ Skill คูณ 3 นะครับ 11,000 ถึง 100,000 ครับ Position คูณ 2 Skill คูณ 2 ครับ 100,000 ถึง 500,000 ครับ Position คูณ 1 Skill คูณ 1 ครับ 500,000 ครับ Position คูณ 1 ครับผมครับก็จะของรางวัลครับไต่ไปตาม rank เรื่อยๆเลยนะครับผม นี่ก็คือกิจกรรม Smart Assist นะฮะ Volume 3 นะครับ แล้วก็ยังมี Spanish Club นะครับผมแจกเหรียญทองนะครับ 50 เหรียญนะครับผมใครที่ยังไม่เคลียร์ครับก็ไปเคลียร์กันได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ English Club ครับผมแจกเหรียญทอง 50 เหรียญนะครับ แล้วก็แจก skill นะครับ ตามเคยครับผมตามเช่นเคยนะ ก็อย่าลืมไปเคลียร์กันให้หมดนะครับทุกคนครับ ก็และนี่ก็คือกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะประจำวันศุกร์ช่วงนี้ก็ถือว่ามีกิจกรรมเข้มข้นนะครับผมมีมาทุกอาทิตย์เลยนะครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะสนุกกับการเล่น eFootball 2025 ด้วยแล้วกันนะครับ ผมวันนี้ขอบคุณมิตรรักนักเตะทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปด้วยนะครับผมฝากกดติดตามช่องด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ